สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ออกงานกับป้า ที่โหลดบ่ได้บัด ออกงานแรกนะเกี่ยวเขาแล้ว ป้าเป็นมือกลอง ไปผูกแขน ผูกแขนกันพี่น้อง เพิ่นออกออกแต่กรรม ในลูกน้อยออกแต่กรรมนะก็เลยผูกแขน ป้ากดออกตรงกลางลูก
นี่นี่บ่
เออ สีขาว
ให้แม่เปิดบ่ให้ว่า
บ่กดออก บ่ไปเด้อพี่น้อง <laughs> กดออกลูกป้า
นี่กดกดตัวเขาดีกว่า
เออ มาหอดเด้อพี่น้อง สิมาผูกแขนอัน ผูกแขน แม่อยู่กรรมเนาะ ผูกป้าเฮ็ดกิน เพิ่นได้ลูกน้อยแล้วเพิ่น อยู่กรรมก็เลยเพิ่นออกกรรม พี่น้องพ่อน้องมินแหละแต่เฮามาต่างหน้าเพราะว่า พ่อน้องมินบ่ได้มาเพราะว่าปั้นข้าวช่วยแม่ใหญ่เลยเพิ่นให้เฮามาต่างหน้า ออกกรรมแล้วก็ผูกแขนว่าซั่น บ้านเฮาแล้วน่ะ
แม่นบ่
เออเขาจะไปเกี่ยวข้าวใช่ปะ
แล้วต้องซื้อเดี๋ยวประเด็นนี้
ป้าเฮ็ดกิน สิลาบเป็ด ต้มเป็ดพี่น้อง หมูจอมากินกันเด้อพี่น้องต้มเป็ด เฮาก็ บ่ได้บรรยายปานใดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเฮาก็บ่กล้าอยากอายคน ป้าเฮ็ดกิน
นั่นเด้
กินเบิด
ไปเอาตอกมาปิ้งไว้บัด
ไม่ได้กินใจมัน
นี่เด้ผู้สาวเนี่ยตัดนี่เด้อนี่
พี่ใส่มันอยู่พี่ลูกของอันนี้คือที่ไหนพี่เหรอวะ
นี่
หนีมึงมึง
กินปิ้ง
โอ้ยตอกเอ้ย ประหยัดมันก็ได้ได้ ต้องตัดหนักๆเลย
ป้าบ่สิดับ
โอ้
ลาบเป็ด
สบายดีพี่น้อง ลาบเป็ดป้านุ้ยลงมือเองว่าซะ <laughs> มันจะเป็นตะกินวะล่ะ ป้านุ้ยบ่เคยลงมือจ้าเถื่อพี่น้องเลย เพิ่นว่าให้
ใส่มะกอกคักแน่
คือบ่เห็น
เห็น อยู่นะ
แซ่บเลยเนาะ
มันเป็นสิบ่เห็น นั่น นั่นบักพริกนะ นั่นครับ เออเออนั่น บักพริก อืม
เก็บในต้นหมูป่า
สอง
อ้าวถั่ว
อืมหอม
เป็นตาแซ่บเลย
อืมเพราะว่าบ่ใส่มะกอกซี่หมาก เซฟเซฟ
เชฟมือใหม่
คือบ่พี่น้องคือบ่ จักสิใส่หยังพี่น้องเลย ตื่นเต้น
โอ้บ้ามันสิเบ็ด ตลกเลย
เดี๋ยวเราใส่อันยาดีร้อยหลายๆว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าพอเลยว่าซั่นเออ อันน่ะน้ำป่าเด้พี่น้อง
ไปใส่น้ำเลยได้ที่น้ำปลาอยู่นะ
บาทจะอีกไปนัวนะ มะกอกนะเก็บมาแต่ใจเนาะ
อืมคอได้เด้อเนาะบัดสิเมื่อ <laughs> พี่น้องมากอกนี่คอนี่เด้อ แม่น
อยู่ใช้ต้นมันสิน้ำไป
ต้นมันต้นมัน
ต้นพูนของมันปลูกมาเมื่อกี้นี่เด้
โอ้
ต้นกอก โอ้ปีนี้หายาก
อยากเก็บเอาพ่อใหญ่
ก็ขวใส่อีกบ่หน่อยเนาะ
สีมือป้าหนุ่ย
ที่มือปลานุ่ยแซ่บหลายพี่น้อง
สนใจต้นมะกอกตอนนี้นะสิไปเก็บ ซิมนู้นนี่ มีไซส์พ่อใหญ่ โอ้โห
พี่น้องกล้าซีมว่าน้ำมัน
ซีมน้องนิ่ม
มาซีมมึงดูลูก ซีมดู
เป็นอะไร
เป็นได้ลูก
ฮะ
เรียกหน่อยเพิ่นบอกตัวเด้อพี่น้องแซ่บว่าซั่น
เดี๋ยวข้าวเมื่อเอาบ่แม่นบ่
มาบ่ได้
เป็นได้ยังบ่ได้แห้งอยู่
บ่ บ่ได้มา
ไผ่คือบ่แห้งใช่ปะ มันหักผดอยู่เนาะ ต้มเป็ดพี่น้อง
มา
มาบ่ได้
มา
คั่วอันนั้นนี่แหละแต่เก่า
ไก่ควันด้วยค่ะ
นั่นเลย นั่นนั่นนั่น
ลืมไก่ควันบ่
กันยันมากิน
เนาะคนเฒ่าอยู่ใช่ไหม
โอ้ยบ่ใส่ไปใส่อยู่ อ้าว
นี่แหละหม้อ
งอกเลย
พระเก่าพระขวัญเลี้ยงเก่า
เจ้าแล้ว
นี่เด้
เออเอามอบมอบ
ก็ได้แล้วก็ว่าน้ำดีดอก เอามาหับมาโจมเอาจับ
ยับพระเขายับ
ใคร ในใช้น้ำเต็มเต้าเขาเต็มจิ๊บ
น้ำบ่มีบ่
ระยะก็เป็นก็ผมมี
เราเขาก็บอกเขาชื่ออยู่เขาบ่ชื่อ
เอามือโจมเอา
ไก่น้อยนึงนะ นบเอา
ปลาแล้ว
นบ
เนาะเออเอานี่แล้ว มอบ ผ้าเข้านี่แล้วผูกคอต่อแขนออกแต่ปืนแต่ไทย แล้วให้อยู่ดีมีแห้งในแต่นี้ต่อไป มันคงขนมแกงเนี่ย กินอาหารการกินก็ ให้แค่ที่เก่าแหละ บ่ว่าให้มองให้ตอมแหละบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมลูกพัวผู้ขั้วก็ดีแล้วให้อยู่ดีมีแห้งหมดทุกผู้ทุกคนอ้าวสาธุ
เยอะ ก่อน เอานี่นี่ดอกไม้ก็มีเด้อ
จับแขนออกก่อน
เอาก่อน มันสิสิเที่ยวก่อน นี่ไป
มุมหลังมุมหลัง
มุมหลังมือลง
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกแปดเก้าสิบสองหกห้าสิบสี่ขอปีขอเดือนขอต้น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 เนื้อก็ให้
จับจับ
บ่ให้จับ
จับบ่เลยปัด
ปัด
เอาให้
ปัดออกให้ห้ามเอา
ปัดขอให้ให้มีไปไกลปัดแม่ขี้เดียดจังไรแม่ที่แสดงเพียงแค่ อย่ามาติดมาแปะในพรมมาศาสตาเป็นโลคะลักษณะกว่ามีสติ ไปไปเรียนตกนกนอกมาสตามอ่ะ
ไปไป โอเคให้
คนน้อยรับอยู่ทางหลัง
เอามาให้ไก่นะ
ไก่นี่ใช้มีไก่ตัวนึง
โอ้ย
ผูกแขนน้อยพี่น้อง
เขาขบวนบ้านใช่เลย
บ่ร้ายปานใด
โอ้จักซื้อบ้านจะได้เข่านั่นพอท้อง ในคันนะ โอ้ยอันนี้เดี๋ยวเอาอินนี่กัน เรื่องใช่เลยนี่ นี่นี่ อินอันนี้
วันแข็ง
โมเห็นหูแล้วเนาะพี่ บักก็คือ ผูกรู้จักดี
ป้ารถเรา
มือเขากับมือเขากับเธอ
เขาวางการแข่งแข่ง โตเลยจะมีไปเอาเลี้ยงลูกให้แผ่ผู้ผู้ยันนะ
แพ้นี่ไหนขนาดแพ้แพ้นี่
คนน้อยนอนรับ
แห้ง
โอเคนะ
แพ้แพ้ไหนเอามาพุกนี่ ต่อไป
ผูกเลยป่ะ
ผูกให้ตัวมันเลยก่อน
กินกันนี่แหละ
คนนี้กินน้ำกันเลย
มาโจมกันนี่ เออนะ
จมน้ำกันกินน้ำกัน
เด้อ
เว้ยแพ้ให้เพื่อน
เป็นกรรมแหละ เนี่ยแนว
แนวมันเลยเนาะ
คำแล้วเคย
คำบ่คำเลย
อยู่ดีไม่แห้ง เอาเบิ่งแย่งกันแหละ ต่อ ไม่ใช้อามาบักนะ
มาทำนะ มาได้อยู่ปากช่องก็มา อยู่ก็อยู่พวก
ถูกแล้ว
ปู
มองเรื่องงัวเด้
จะได้ความขัดไงมีได้ ไปได้อยู่คนเลยก็เอิ้นเอา
มองกักโต
มาเข้ามาผูก โยมมาพี่ มาผูก
มาเดี๋ยวนี้ มาตั้งนอน มาตั้งนอนนอนเดี๋ยวนี้
มาไข่ผูกแขนในถุง
เออ
เออ
บักคนหน่อยบักคนหน่อย
บริษัทออกเนาะจังผูก
เนี่ย
มันมีมันยาว
เน่าก็ล่างมันเลยเพื่อ
คือไหนนี่
แล้วเขาก็กัก
ดีมา
ได้ออกมือนี่อย่าปดไว้ได้ออกได้ออก
แขนหักจับแขนเอา
หักจับเอา
จะไว้อยู่
มันแห้ง
มันคือหมา
ทาง ทางทางเรา คนตกจะอยู่ดูมาหอมอย่าไปดูไปไกลไปไกลไปไปขวาไปตามมันเป็นบ้าน บ้านมันนอนมีแห้งอยู่ดีมีแห้งพ่อน้ำแม่เอาในเรื่องไรว่าจะเป็น
สาธุสาธุก็เป็นแล้ว
ช่วยยังก็เป็นแล้วบอก
มายายเอาสิถูก
อุ้ยคู่เฮ็ดหยัง กูบ่แม่นสิได้เบิ่งชู บ่เบิ่งเขาชู ลูกหลาน
กับผูก
ขอบคุณขอบคุณ
ต้นทางนี่แหละ
ลาเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี
เอาบ่เป็น
ขอบคุณขอบคุณ
อ้าวอยู่ดี